โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี ส่งมอบความสุขโดยการจัดเลี้ยงหมูกระทะให้กับน้องๆ นักเรียน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับโตสู่อนาคตที่เลือกเอง เพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะ ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ปีนี้ทางคณะครูอาจารย์โรงเรียนก็นำโดยนายสัญญา แสนทวีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนต่างๆ ว่าสิเป็นภาครัฐภาคเอกชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเป็นพิเศษเลยเด้อค่ะ โดยการจัดเลี้ยงหมูกระทะให้กับน้องๆ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 กว่า 100 ชุดเลยค่ะ โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยแหละค่ะ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. พลพันธ์ เลิศจันทรางกูร ที่ปรึกษาอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ก็เข้ามาเว้ามาจามาพูดคุย อุ้ย คุณลุงผู้ว่าเพิ่นนั่งซอยหมูกระทะ กินหมูกระทะกับน้องๆ เลยนะคะ
เป็นตาบรรยากาศดีนะ เขาบอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเด็กนะ อากาศดี หนาว เป็นลมเป็นระยะระยะ กินหมูกระทะแบบนี้เป็นตาฟินนะครับ
แม่นค่ะ เป็นการมอบความสุขให้กับน้องๆ แล้วก็ยังมีการมอบของรางวัล ซึ่งโรงเรียนนี่นะคะ หลายคนบอกเอาคือจัดยามค่ำแลงยามกลางคืน เป็นโรงเรียนประจำนั่นเอง น้องๆ ก็ยังสิอยู่โรงเรียนอยู่นะคะ ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 ผู้ซอยผู้จัดการธนาคาร ธ.ก.ส. พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้นำ แล้วก็นี่ล่ะค่ะ มีการแสดงนำ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ถ่ายทอดโดยน้องๆ แสดงออกมาได้สวยงามอ่อนช้อยนะคะ แล้วก็กิจกรรมหมูกระทะแบบนี้ล่ะค่ะ นั่งบนลานแบบนี้แบบอบอุ่นกันเลย บรรยากาศอย่างที่น้องบาสบอกนะคะ ลมหนาวมาได้กินหมูกระทะแซ่บๆ มีเวทีการแสดงกะให้น้องๆ ได้แสดงออกนำ กิจกรรมเทื่อนี้เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆ นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ บรรยากาศเต็มไปด้วยความม่วนความซื่นนะคะ และกะความสุข และที่สำคัญกะความประทับใจ สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปัจจุบันนี้มีนักเรียนทั้งหมด 602 คนค่ะ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ฮอดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 28 ห้องเรียนค่ะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมนะคะ จัดตั้งขึ้นเมื่อ 26 มีนาคม 2542 เนื้อที่ 215 ไร่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ แล้วก็เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การที่สงเคราะห์เด็กและก็เยาวชนที่ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ